เรียนกันต่อ ผมก็อัดเสียงต่อแล้ว ส่วนนาติตินะครับคราวนี้ว่าปัจจัยในเหตุกัตตุวาจกนี้ผมก็โน้ตเพิ่มเข้ามาให้นะครับบางทีเนี่ยเขาจะใช้เนเนปัจจัยไปประกอบระหว่างศัพท์ด้วยระหว่างธาตุด้วย ก็เลยเกิดคำว่าชานิกามาตาแปลว่าแม่ผู้ยังบุตรให้เกิด อาทิมาละโกผู้ยังช้างให้ตายยังช้างให้ตายไม่มีคำว่ายัง ปฏิถาปโกผู้ยังชนให้ดำรง ยังชนให้ดำรงพอนี้กลายเป็นเหตุกัตตุวาจกแล้วเหตุกัตตุวาจกแล้ว กาลปโกผู้ยังชนให้ทำ อ๋อได้ ต่อมาครับ กฎที่กฎที่เราต้องจำของในส่วนนี้ก็คือที่ผมทำไว้นะครับนวุแปลงนวุเป็นอากาศเนี่ยวรรคเนี่ยต้องจำให้ได้ ฝึกต้นธาตุบวกอากาศ อันนี้ก็ต้องหลักการแปลงก็อาจจะต้องวงไปด้วยเราจะได้รู้การแปลง ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมเนี่ยต้องจำครับจำไป ตัวปัจจัยตัวปัจจัยมีข้อพิเศษคือ คือจะไม่มีการแปลงเลยจะมีการแปลงบางศัพท์นะครับจะหนึ่งอย่างที่หนึ่งคือ กัตตุตัวนี้จะแจกแบบสัตตุ สัตตุไม่ใช่สัทธาสัตถุนะ เวลาเราประกอบเสร็จแล้วสุคืออะไรครับสัทธา ถ้าเราประกอบกับตุเสร็จก็กลายเป็นกัตตาอย่างนี้กลายเป็นกัตตา เขาก็แจกแบบสัทธา ครับ เราก็แปลงตับปัจจัยตามตับปัจจัยในกิริยากิจหมายความว่าเวลาเราไปประกอบนะครับอย่างเช่นตัวนี้ กาละบวกตุนะครับละบวกตุเป็น ตาตาอย่างนี้ละบวกตาเป็นตาตาเอาสรุมาใส่เป็นกัตตุ ศัพท์ของเขาเป็นกัตตุกัตตุบวกสี่กลายเป็นกัตตา ในการในการการที่จะประกอบเราก็ต้องแยกอักขระให้ออกมาก่อนนะครับเวลาแยกก็เป็นตุบวกอุนะครับแยกตุกลายเป็นต่อเต่าจุดข้างล่างบวกกับอุ นี่คือการแยกอักขระ แล้วก็ละบวกตาเป็นตาตาละบวกตานะครับ ก็กลายเป็นตาตาตัวนี้ จึงเกิดรูปเป็นกัตตุบวกสี่ก็กลายเป็นกัตตา ต่อมารูปวิเคราะห์ครับรูปวิเคราะห์ของเขาคือกโรติติกตา กโรติแยกออกมาก็จะมาจากกาลธาตุบวกโคบวกติ ส่วนกัตตาตัวนี้ก็มาจากกาลธาตุบวกสุบวกสีนะครับ เราแปลโยปุคโล อาว่าบุคคลใด ย่อม กระทำ อิติเพราะเหตุนั้น ปุคโลอันว่าบุคคลโสนั้น ชื่อว่าผู้ทำ ผู้ทำ ทุกครั้งที่เราเห็นกัตตุกัตตาตรงนี้เราก็จะแปลว่าผู้ทำ ผู้ทำ มีคำถามส่วนนี้ไหมครับ ไม่มีนะ ต่อมารูปัจจัยครับ หลักการของรูปัจจัยคือ รูบวกธาตุนะครับบวกสี่เมื่อเอารูธาตุมาใช้เนี่ยด้วยอำนาจของละตัวเนี้ยรอเรือจะหายไปแต่ว่า ธาตุจะต้องถูกลบที่สุดธาตุ ลบที่สุดธาตุก่อน แล้วก็เอาสรูใส่ไปใส่ ตัวอย่างที่อุทาหรณ์มาครับปาลังปาลังแปลว่าฝั่ง นอกนะครับ คามะแปลว่า ไป แปลว่าไปแปลว่าถึงในที่นี้จะแปลว่าถึง บรรลุก็ได้ครับบรรลุซึ่งฝั่ง ครับศัพท์ของศัพท์ของเขามาคามะคามะเอามาใช่ไหมครับ เมื่อมาประกอบปุ๊บลบละเห็นไหมลบละออกแล้วก็ลบมาด้วยพอมาเป็นที่สุดธาตุคือเหลือแค่กอไฟตัวเดียวกับสระอู คอควายกับสระอูก็กลายเป็นปาลคู ปาลคูบวกสี่กลายเป็นก็ปาลคูเหมือนเดิมนะครับ เออปาลคูย่อมสับเป็นบุคโลพูดถึงซึ่งฝั่ง อ่าลูกวิเคราะห์ของเขาก็คือ ปาลังซึ่งฝั่ง ซึ่งฝั่งหมายถึงฝั่งโน้นฝั่งโน้นนะเป็นฝั่งนี้ คชติแปลว่าย่อมถึง
บอกแล้ว
ฝนตกแล้วมีใครหลับไปไหม อ๋อไม่มีนะโอเค โยบุคโลอันว่าบุคคลใด ย่อมคมะถึง ปาลังซึ่งฝั่ง อิติเพราะเหตุนั้นบุคคลนั้นชื่อว่าผู้ถึงซึ่งฝั่ง แบบนี้พอจะเข้าใจง่ายขึ้นไหมเรื่องเรื่องนามกิจขึ้นโต
ก็จะยังไง
เข้าใจง่ายขึ้นไหม
ชัดเจน
อันนี้ยังไม่ปวดหัวหรอกเพราะว่ามันมันเป็นกัตตุสาธนะนะแต่สาธนะอื่นเนี่ยปวดหัว
มันกับกับวาจกนี่มันสัมพันธ์กันอะไรนะ
สัมพันธ์ครับสัมพันธ์กับเราว่าจบ
ถ้าว่าจะวาจกได้นี่ก็ไม่ยาก
อ่าใช่ครับใช่ แต่ต้องไปจำในเรื่องสาสาธนะด้วย สาธนะ ต่อนะครับ บุคคลใดย่อมถึงซึ่งฝั่งนะครับบุคคลนั้นผู้นั้นชื่อว่าผู้ถึงซึ่งฝั่งอันนี้เป็นฐานะอะไร กัตตุสาสนะ สานะแปลว่าอะไรครับสานะไม่คิดแปลว่ารูปสำเร็จ กัตตุแปลว่า
ผู้ทำ
ผู้ทำรูปสำเร็จของผู้ทำรูปสำเร็จของผู้ทำ คือตัวเขาเป็นคนทำไง ปาลปูก็คือผู้ผู้ที่ทำคือผู้ถึงฝั่ง ประกอบศัพท์คือโยปุคโลอันว่าบุคคลใด คมตินะครับย่อมย่อมออกมาจากตินะ ถึงคามะบุอะถึง ปาลังซึ่งอังอังคือซึ่งปาละฝั่ง ซึ่งฝั่ง อิติเพราะเหตุนั้น ปุคโลอันว่าบุคคลโสนั้น ชื่อว่า ผู้ถึงซึ่งฝั่ง ต่อมานะครับขาปัจจัย ขาปัจจัยขาปัจจัยนี้อยู่ในหมวดอะไรครับกิจจปัจจัยนะครับ กิจจปัจจัย เมื่ออยู่ในหมวดกิจจปัจจัยก็จะถูกใช้ในกรรมสาธารณะเท่านั้นนะครับขาปัจจัยขาปัจจัยตัวนี้จะใช้ในกรรมสาธารณะเท่านั้น แต่เราประกอบก็จะมีอะไรบ้างมี จำเป็นต้องมีบทหน้านะครับ บทหน้าที่เป็นอุปสรรคชัดเจนเลยคือสุหรือทุ สุหรือทุตายตัวต้องมี ไม่สุก็ต้องทุจึงจะประกอบด้วยขาปัจจัยได้ แล้วก็บวกด้วยธาตุ เมื่อบวกด้วยธาตุเสร็จแล้วเขาก็บวกขานะครับแต่ขาก็คือจะถูกลบทิ้งไปไม่มีเหลือ โครงสร้างที่เราเห็นหลักๆก็คือสุกับทุแล้วก็มีธาตุบวกกับสี่ลิงของศัพท์ อ่ะคราวนี้เรามาดูการประกอบกันนะครับ ทุศัพท์หน้าครับผมเอาตัวอย่างกาละมากาละแปลว่าทำขาแปลว่าขาปัจจัยในนามกิจ นะครับเราก็มีทุมีกาละมีสี่ตัวนี้นะ ประกอบมาให้เห็นรูปแล้ว คราวนี้เมื่อบวกขาลบขาทิ้งเหลืออาไว้รักษาอาไว้ คราวนี้ทุกกะละ ทุกตัวเนี้ยครับเราบวกกับกะละเนี่ย บางครั้งเขาก็สามารถใช้หลักการสัญโยโคซ้อนพยัญชนะได้ หลักการซ้อนพยัญชนะพยัญชนะที่หนึ่งซ้อนหน้าพยัญชนะที่หนึ่งของสองของวรรคได้พยัญชนะที่สามซ้อนหน้าพยัญชนะที่สามสี่ของวรรคตนเองได้ พยัญชนะที่ห้าซ้อนได้ทุกตัว ยกเว้นงงงนะครับ ดังนั้น ตัวนี้ กะ กะเป็นพยัญชนะตัวที่ หนึ่งของวรรคใช่ไหมครับ ใช้อะไรซ้อน หนึ่งของเขาก็คือกอไก่เนี่ยกอไก่ ซ้อนเข้ามา กะ กะขะ คะคะงะ กะก็คือพยางค์ที่หนึ่ง สองก็คือขะ อันนี้ก็คือกะใช่ไหมครับกะคือพยางค์ที่หนึ่งก็คือตัวนี้ตอนหน้าตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งของวรรคหนึ่งของวรรคคือกอไก่ตัวนี้ เอาอะไรมาซ้อนก็เอาพยางค์ที่หนึ่งของวรรคคือกอไก่นั้นมาซ้อนได้เลย ไม่มีการผสมสระซ้อนเฉยๆให้เสียงมันสระสวยขึ้น จากทุกกะละก็กลายเป็นทุกกะละ อ่า อันนี้ทุกกะละตัวนี้ก็จะเป็นกรรมวาจกนะครับก็เลยบวกสี่กลายเป็นกรรมเป็นนปุงสกลิงทุกกะลัง กรรมอันบุคคลกระทำได้โดยยาก อ่าตอนนี้เริ่มปวดหัวแล้วอันนี้เป็นโครงสร้างของกรรมวาจก อ่ะ ได้ไหมอ่ะค่อยๆไปนะ ทุกเขนะกริยติติทุกกลังตัวนี้เรียกว่ารูปวิเคราะห์ รูปวิเคราะห์นะครับ ตัวนี้เรียกว่ารูปวิเคราะห์ในการแยกคำเลยส่วนตัวทุกกลังตัวนี้เรียกว่ารูปสำเร็จสำเร็จเป็นทุกกลัง อ่ะคราวนี้นะครับตัวนี้ไม่มีประธานเราก็ต้องขึ้นประธานมาให้เขา ก็เลยโยกยังกรรมังขึ้นมา ส่วนกริยะตัวนี้เป็นกรรมวาจก เมื่อเป็นกรรมวาจกเราต้องโยกใครครับ ปุคเลนะขึ้นมาอันนี้เป็นโครงสร้างของกรรมวาจก โครงสร้างของกรรมวาจกก็ที่เราใช้กันก็คือมี อันว่าใช่ไหมอัน อันว่าอัน กิริยา ในที่ขีดเส้นใต้นี่คือโครงสร้างของกรรมวาจก นะ นะครับ ก็โยกประธานขึ้นมายังกรรมังอันว่ากรรมใด ปุคเลนะบุคคล กโลกะริเอ่อ พิมพ์ผิดนี่หว่า กะลิ กะ ยติย่อมกระทำอันบุคคลย่อมกระทำทุกเขนะ ทุกเขนะมาก็เป็นทุกเขนะ โดยยาก อีติเพราะเหตุนั้น ตังกรรมังอันว่ากรรมนั้นชื่อว่า อันบุคคล ทำได้โดยยาก โอ้แก้ด้วยนะครับผมพิมพ์ผิดเนี่ย ผมพิมพ์ผิดในเอกสารนะ แก้ให้ด้วย นี่อันไหนที่ผิดก็บุคคลทำได้โดยยากเห็นไหมในหนังสือ ต้องแก้เป็นบุคคลทำได้โดยยากไม่ใช่ฟังได้โดยยาก ดังนั้นโครงสร้างเขาก็ยังเหมือนเดิมครับยังเอายังมาใช้ตัง กรรมนั้น ชื่อว่าอันบุคคลทำได้โดยยาก ทันไหมท่านโต อีกทีนึงนะ ยังกรรมังอันว่าบุคคลอันว่ากรรมใด ปุคเลนะอันบุคคล กริยติย่อมกระทำแก้ด้วยนะในในที่จะเป็นกโรติต้องแก้เป็นกริยติเนี่ย ย่อมกระทำทุกเหนะ โดยยากอิติเพราะเหตุนั้น กัมมังอันว่ากรรมตามนั้น ชื่อทุกกริยะขะนะทุกกลังชื่อว่าอันบุคคลทำได้โดยยาก อ่ะง่ายไหมง่ายนะง่าย ต่อไปต่อ ตรงนี้ปวดหัวนิดนึง ข้อมูลมันเยอะ นัยยะปัจจัยนะครับนัยยะ นัยยะปัจจัยบวกกับธาตุก็คือเวลาประกอบก็คือต้องมีการพฤกต้นธาตุด้วยอำนาจของนะนะ เราการรักษายาไว้แล้วก็บวกสี่ใช้ในกรรมสารนะแล้วก็ภาวะสารนะ เติมให้ด้วย ภาวะสารนะ การแปลงนัยยะมันจะอยู่ทางขวามือนะครับมันจะเยอะหน่อย เยอะหน่อย อันนี้เขียนไว้ให้เผื่อรู้นะครับ จำได้ไม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องไม่ต้องจำแต่ให้รู้ให้เข้าใจว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างทางขวามือเป็นกฎของเขา เอาเราดูตัวอย่างนี้เลยแล้วนะครับ นีธาตุ บวกนัยยะนีแปลว่าอะไรครับนำไป นำไปนะครับนีบวกนัยยะ เราก็ต้องแยกออกมาก่อนครับ e บวกนัยยะ e บวกนัยยะตามกฎก็คือถ้า e กับนัยยะให้แปลงเป็นเอยะ เอยะนะครับ เอยะก็กลายเป็นนหนูตัวเดียวไม่มีสระบวกกับเอยะประกอบกันก็กลายเป็นเนยยะนะครับบวกสี่ก็กลายเป็น เนยยัง เนยยัง คราวนี้ก็แปลงรูปเป็นกรรมรูปกรรมวาจกนะครับในที่นี้กรรมรูปตัวนี้เขาใช้มีบวกสัพพะปัจจัยนะครับ มีบวกสัพพะปัจจัย กลายเป็นตับพังนะครับตับพัง เนตพัง ยังวัตถุอันว่าวัตถุใด ปุคเลนะอันบุคคล อันนี้ประกอบเสร็จแล้วเป็นเนตพังพึงนำไป เหตุเพราะเหตุนั้น เพราะสุอันว่าวัตถุตังนั้น ในยัง ชื่อว่า อันบุคคลพึงนำไป เวลาเจอคำว่าในยังก็จึงแปลว่าอันบุคคลพึงนำไปเลย อันบุคคลพึงนำไป คำว่าปุคเลนะตัวนี้ก็เราก็อาจจะเปลี่ยนคำอื่นได้นะนะที่ผมอธิบายไปแล้วอย่างเช่นเปลี่ยนวชนหรือว่าเปลี่ยนเป็นพระราชาหรือเปลี่ยนเป็นภิกษุแล้วแต่ในเรื่องนะครับว่าวัตถุตัวนี้เนี่ยใครนำไปกันแน่ อ่ะเราดูกฎคร่าวๆนะผมเขียนมาให้ดู อากับอีนะครับ อากับอีกับนยะเป็นเอยะตัวอย่างเช่น นยะนะครับเทยะวัตถุอันอันเขาห้าพึงให้ มาจากทายะบวกกับนยะนะครับ เห็นไหมผมยกตัวอย่างมาให้ ต่อมาถ้าตั้งแต่สองพยางค์ขึ้นไปลบนะแล้วคงยะไว้นะครับ นิวาระยังนะครับกรรมกรรมอันเขาพึงห้าม นี้บทหน้าวะละนะครับ วะละแล้วก็ยะนะครับนะก็หายไปนะหายไปอยู่แล้วตามหลักที่เราเรียนกัน กลายเป็นนิวาระยังนะครับ แต่บทหน้าของเขาคือวะนะเห็นไหมวะวะเป็นบทหน้า ด้วยอำนาจของนะเราต้องพลึกต้นธาตุวะจึงกลายเป็น วา ถูกต้องครับวะกลายเป็นวา ต่อมาครับถ้าสองพยางค์ขึ้นไปลบนะเราคงยาวไว้ถ้าไม่แปลงเป็นอย่างอื่นให้ลงอีอาคมตัวอย่างเช่น การิยังกัมมัง มาจากกาลธาตุบวกกับนัยยะ ลบนะออกนะครับเราก็ลากเสียงยาวจากกาละกลายเป็นกาละ กาละยะใช่ไหมครับแล้วก็ค่อยลงอีอาคมด้วยก็กลายเป็น กาลิยะกัมมังกัมอันเขาพึงทำ ถ้าลบนะแล้วให้แปลงยะกับพยัญชนะที่สุดธาตุเป็นอย่างอื่นมีแปลงอย่างอื่นบ้างนะครับ ตัวอย่างเช่น อันเขาพึงได้คือลภธาตุในความได้บวกกับนัยยะปัจจัยนะครับ ลบนะแล้วเนี่ย ลบนะแล้วเขาไม่มีการพฤกต้นธาตุแต่ว่าเขาต้องแปลงพอพอสำเภากับตัวนี้กับยอยักษ์กลายเป็น พับพังตัวนี้ แปลงมาเลย ราคาตัวนี้ต้องมีจุดข้างล่างพอสำเภาด้วยนะ นี่ครับรับพัง รับพระธาตุในความได้บวกนัยยะปัจจัยกลายเป็นรับพัง รับพังบวกสี่ไปแล้วนะครับ ครับอ่าต่อมา หลังธาตุที่มีจากเป็นสูตรแปลงจากเป็นกอไก่ได้นะครับ ตัวอย่างเช่นอติวากยัง คำ อันเขาพึงเก่าล่วงเกินนะครับล่วงเกินอติยิ่งเกินล่วงวาจากคือกล่าวกล่าวล่วงเกิน มาจากอติบทหน้าเห็นไหมครับอติยังรักษารูปไว้ วาจาธาตุ จะมีธาตุจากเป็นที่สุดให้แปลงจากเป็นกอไก่เห็นไหมกอไก่ กอไก่ไว้แต่ด้วยอำนาจของน้าก็ยังมีเหมือนเดิมลากเสียงยาวขึ้นเป็นวากะยะเป็นวากะยัง ไอ้ไอ้ส่วนนี้นี่คือ อธิบายให้พออ่านรู้เรื่องอะนะ เดี๋ยวค่อยอ่านเองแล้วกันครับข้ามไปก่อน เพราะผมไม่อยากอธิบายเยอะ จะปวดหัวมีตัวไหนที่สนใจไหมคำที่เราใช้บ่อยอ่ะ เอาเท่านี้ครับเราไปดูทางซ้ายดีกว่า เขียนกฎไว้แล้วกฎพวกนี้ไม่จำเป็นต้องจำนะครับ แต่จำได้ก็ดี จำไม่ได้ก็ไม่ได้ผิดอะไรมากมายต่อมาครับอาปัจจัยอันนี้เข้าสู่บทนี้แล้วครับ เข้าสู่ กิตตหมวดกิตตกิจจปัจจัยและกิตตกิจจปัจจัยเป็นฐานะได้ทั้งหมดเจ็ดศาสนะ เจ็ดศาสนะ กัตตุกัมมภาวะ มองหน้างงกัน